ต่อจากเรื่องของการเอาเซลล์สมองมาใช้กับคอม ครั้งนี้เราจะมาดูกันว่าเขาสอนมันยังไงให้เล่นพองเป็นอย่างรวดเร็ว ทุกอย่างเริ่มต้นจากนักวิทยาศาสตร์เพาะเลี้ยงเซลล์ประสาทเกือบ 1 ล้านเซลล์บนชิปที่เรียกว่า multi electrode array ชิปนี้ทำให้เซลล์สามารถรับข้อมูลจาก computer และส่งสัญญาณไฟฟ้าตอบกลับได้ มันคือสะพานเชื่อมระหว่างเซลล์ประสาทที่มีชีวิตกับเกมพองเวอร์ชันง่ายๆ ทีนี้กระบวนการฝึกนั้นมาจากแนวคิด predictive coding ถ้าเซลล์ตีโดนลูกบอลมันจะได้รับสัญญาณไฟฟ้าแบบเรียบลื่นสบายๆ แต่ถ้ามันตีพลาด ระบบจะส่งสัญญาณแบบสุ่มวุ่นวายน่ารำคาญเข้าไปครับ ซึ่งธรรมชาติของเซลล์ประสาทคือไม่ชอบความวุ่นวาย ดังนั้นพอมันถูกลงโทษด้วยสัญญาณก่อกวน พวกมันจะค่อยๆ ปรับรูปแบบการยิงสัญญาณใหม่เพื่อหลีกเลี่ยงความโกลาหลนั้น และระหว่างที่พวกมันพยายามหลีกเลี่ยงตัวกระตุ้นให้เกิดเสียงรบกวน จึงทำให้มันเรียนรู้วิธีเล่นพองด้วยตัวมันเอง ซึ่งเซลล์พวกนี้ไม่ได้คิดหรือวางกลยุทธ์ แต่มันแค่ปรับตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างเหลือเชื่อเมื่อเทียบกับระบบ computer ที่ต้องลองผิดลองถูกมากกว่าระบบการใช้สมองในการทำหน้าที่แบบเดียวกัน ซึ่งบริษัท Cortical Labs ที่ทำงานวิจัยนี้กำลังจินตนาการถึงอนาคตที่มีชั้นวางเซิร์ฟเวอร์เต็มไปด้วยชิปเซลล์ประสาทเหมือนคลาวด์ชีวภาพ Living Hardware ที่ทำงานร่วมกับซิลิคอนได้ในอนาคต เพราะเซลล์ประสาทมีการเรียนรู้ที่เร็วที่สุดในการโต้ตอบ นักวิจัยจึงมีแนวคิดที่จะต่อเซลล์เหล่านี้เข้ากับหุ่นยนต์เพื่อให้มันเรียนรู้การตอบสนองผ่านการเคลื่อนไหวในโลกจริงได้เร็วขึ้น แต่แน่นอนซึ่งมันยังอยู่ในช่วงแรกๆ ยังห่างไกลจากการมีสติหรือมีความรู้สึกใดๆ แต่เราอาจจะกำลังเห็นจุดเริ่มต้นของโลกที่ computer กำลังหลอมรวมมาเป็น biocomputing อย่างแท้จริงครับ